ส่วนวันนี้เราจะติดตามเรื่องราวนะครับอัปเดตกันนะครับอย่างที่บอกไว้กันในช่วงต้นของรายการนะครับว่าวันนี้เราจะมีสัมภาษณ์พิเศษนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แต่มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับบริษัทนี้ ชื่อบริษัทนะครับ88 Canatech จำกัดนะครับแน่นอนครับจำกัดอยู่นอกตลาดแน่นอนบริษัทนี้ทำอะไรเบื้องต้นเนี่ย เป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับ กัญชงกัญชานะครับทำกัญชงกัญชานี่แหละฮะ ส่วนเขาจะทำอะไรรูปแบบไหนเดี๋ยวเราไปถามกันนะครับแต่ที่เป็นน่าสนใจก็คือวันนี้เนี่ยมันมีเรื่องของการเซ็น MOU กันระหว่างบริษัท 88 Canatech กับ บริษัทหนึ่งที่ต้องบอกว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเรานี่แหละครับนี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนจะเป็นบริษัทอะไร เราก็ต้องไปไล่เลียงถามเขาดูเขาจะบอกหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณพรประสิทธิ์ศรีบุญเรืองนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท 88 คณาเทคจำกัดนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตต่อสายหาคุณพรประสิทธิ์นิดนึง นะครับเพื่อที่จะเข้าสายมาพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องราวนะครับต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรนะครับในตัวของบริษัทนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์พิเศษพูดคุยนะครับกับคุณพรประสิทธิ์ศรีบุญเรืองนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท 88 คณาเทคจำกัดกันนะครับที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับกัญชงกัญชาเนี่ยนะเดี๋ยวเราไปสอบถามคุณพรประสิทธิ์กันว่ามันมีรายละเอียดยังไงนะครับมีความน่าสนใจแค่ไหน ขณะนี้คุณพรประสิทธิ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพรประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้คุณพรประสิทธิ์เนี่ยช่วยพูดถึงตัวของ88 แคนาเทคนะครับว่าเราเป็นใครทำธุรกิจอะไรครับตอนนี้
อ๋อ รู้สึกครั้งที่แล้วเราคุยกันไปทีเนาะแต่ผมซ้ำให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ
ครับผมใช่ ครับ
คือบริษัท 88 Chematics จำกัดเนี่ยนะฮะเป็นบริษัทซึ่งเราทำอุตสาหกรรมเรื่องของ กัญชงเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมครบวงจรนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ ต้นปี 2562 นะครับ
ครับ
ก่อนที่กฎหมายเรื่องกัญชงของอย.ก็จะประกาศใช้ให้เอกชน สามารถที่จะทำธุรกิจ กัญชงเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมได้เมื่อมกราคม 2564 นะครับ
อืม
ก็2 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เตรียมตัวมาตลอดนะฮะมองหาพันธมิตรต่างประเทศในเรื่องของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกอย่างนะครับ ก็เราก็เตรียมตัวมา2 ปีคราวนี้พอกฎหมายอนุญาตให้ทำเมื่อมกราคม 2564 เราก็เดินหน้าเลยนะครับ
อืม
ก็เดินหน้ามันก็ต้องเดินหน้าเป็นครบวงจรนะครับเพราะว่าเราทำอุตสาหกรรมตัวนี้ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือ ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ เรานำเข้าของเรามาเองนะครับแล้วก็เรื่องของการเพาะปลูกเราก็มีพื้นที่เพาะปลูกของเราเองที่ ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ภาคกลาง2-3ที่นะครับ
ครับ
ในส่วนของโรงงานสารสกัดของ สารสกัด CBD จากช่อดอกกัญชงนะครับ เราก็นำเครื่องจักรเข้ามาติดตั้งตั้งแต่กลางปี 2562 ส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังจะเพิ่ม เครื่องจักรเข้ามาในโรงงานสารสกัดซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตั้งนะครับทีนี้
อืม
ไออุตสาหกรรมกัญชงเนี่ยอย่างที่เรียนไปก็คือมันเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขของอย.
ครับ
เพราะมันเป็นอุตสาหกรรมพืชเศรษฐกิจที่ขึ้นมาถูกกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกใบอนุญาตที่เราจะขอเนี่ยก็อยู่ระหว่างการยื่นขอกับอย.ในเรื่องของการนำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชงนะครับเราก็ยื่นขอกับทางอย.แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งก็คงจะทราบผลเร็วๆนี้นะครับ
อืม อืม
ในส่วนของ พื้นที่เพาะปลูกนะครับเราก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างโรงเรือนแล้วก็ยื่นขอใบอนุญาตกับทาง สาธารณสุขจังหวัดเพื่อที่จะผ่านไปที่อย.ของแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในส่วนของกลางน้ำก็คือ โรงงานสารสกัด CBD จากช่อดอกกัญชงเนี่ยก็อยู่ในระหว่างติดตั้งเครื่องจักร แล้วก็รอทางอย.ประกาศใช้ว่าจะใช้เงื่อนไขไหน เพื่อที่จะให้มีคุณสมบัติตามGMP
อืม
นะฮะ
อืม
โรงงานสารสกัดที่ได้มาตรฐานแล้วก็คงจะยื่นขอใบอนุญาตตรงนั้นนะครับ
อืม
สุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปปลายน้ำนะฮะ ก็ในเรื่องของ CBD oil กับพวกเรื่องของไอ้ topical สินค้า CBD ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เราก็อยู่ในระหว่างการทำตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ
อืม
ก็อัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันก็ ไปตามไทม์ไลน์ที่เราวางเอาไว้ครับว่า เมล็ดพันธุ์เรานำเข้านะครับ พื้นที่เพาะปลูกเราอยู่ในระหว่างการจัดการ
อืม
โรงงานสารสกัดเราอยู่ในระหว่างรอประกาศของอย.นะครับแล้วก็ปลายน้ำก็คือในส่วนของสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยเราก็มีการเริ่มทำตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
อืมครับ
ครับ
ทีนี้ถามรบกวนถามคุณพรประสิทธิ์นิดนึงครับในส่วนของ 88 Canatech เองเนี่ยต้องบอกว่าก็จะบอกว่า ก็เป็นบริษัทใหม่เหมือนกันนะครับแล้วเรามีความเชี่ยวชาญตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับหรือว่ามีประสบการณ์จากที่อื่นหรืออย่างไรมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ๋อต้องเรียนอย่างนี้ฮะไอ้ธุรกิจกัญชงเนี่ยนะครับมันไม่
เออ
เคยมีใครในประเทศไทยเคยทำในระดับอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับเพราะกฎหมายไม่เคยอนุญาตมาก่อนนะครับ
<laughs> ครับอืมอืม อืม
ทีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนหลายๆท่านไปว่า ไอ้การที่จะทำอุตสาหกรรมตัวนี้เรามาเริ่มเดินจากศูนย์ไม่ได้นะครับเราจะมาหัดคลานไม่ได้ครับคือถ้าเราจะเริ่มเดินตัวนี้เนี่ย
อืม อืม
คือถ้าเราจะทำปุ๊บเนี่ยเราต้องเดินแล้วก็วิ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สำคัญเป็นอันดับแรกเนี่ยเราก็คือเราขาดเรื่อง เทคโนโลยีทั้งเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อืม
ทั้งเรื่องวิธีการเพาะปลูกนะครับทั้งเรื่องของวิธีการสกัดสาร CBD ให้มันได้คุณสมบัติดีที่สุดเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่องทางจำหน่ายของสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้น4ตัวนี้เนี่ย คือถ้าเรามาเริ่มหัดเดินเนี่ยเราจะสเปะสปะมากครับไปไม่ถูกทางหรอกครับเพราะว่า
อืม
อย่าลืมว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจแต่ขึ้นมาเป็นพืชที่ถูกกฎหมายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยองค์ความรู้ ของผู้ที่เขาเคยทำธุรกิจนี้มาก่อนแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ผู้ที่เคยทำธุรกิจนี้มาก่อนแล้วเนี่ยก็คือประเทศในยุโรปหรืออเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยมี
อืมครับ
เขาเรียกว่าอะไรดีเรามี joint venture agreement กับบริษัท ที่ทำอุตสาหกรรมตัวนี้ครบวงจรจากประเทศอเมริกานะครับ
อืม
คือทำตั้งแต่เรื่อง เพาะปลูกนะครับทำเรื่องกับโรงงานสารสกัดที่อยู่ที่เนวาดานะครับ
อืม
แล้วก็ทำช่องทางจำหน่ายของสินค้าสำเร็จรูปทั่วโลกอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จุดเด่นของเราจุดหนึ่งก็คือเรามีพันธมิตรจากต่างประเทศนะครับ
อืม
ซึ่งเคยทำอุตสาหกรรมนี้มาก่อนแล้วแล้วเขาก็มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้เราในช่วงเริ่มต้นนะครับ
อืมอืมแล้วอย่างนี้แต่ว่าตัวของ Kinetec เองเนี่ยที่บอกว่าไปจอยกับทางอเมริกาเนี่ยอย่างที่คุณพรประสิทธิ์บอกเนี่ยเราจอยลักษณะไหนครับเอาความรู้เขาหรือมีการร่วมทำธุรกิจกันมาก่อนด้วยหรือเปล่าครับ
เราทำในลักษณะของ joint venture ว่าเราจะมาทำอุตสาหกรรมนี้ในเฟส2นะครับของเราที่ประเทศไทยนะครับคือเฟสแรกที่เราทำเนี่ยเราทำในสเกลซึ่งมันค่อนข้างจะ
อืม
เป็นระดับอุตสาหกรรมแต่ว่ายังไม่ใหญ่มากนะครับแต่เราก็อาศัยองค์ความรู้ทุกอย่างของเขาเนี่ยเข้ามาช่วยเรานะครับตอนนี้เฟส2ที่เรามองไว้ก็คือไอ้เรื่อง
อืม อืม อืม
joint venture เนี่ยสัญญาร่วมทุนที่เราจะตั้งบริษัทร่วมกับเขาเนี่ยจะเป็นเฟส2ซึ่งมันจะเป็นในสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม
อืมอ๋อถ้าบอกว่าถ้าของเราถ้าในประเทศเราพูดอันนี้ผมพอจะเข้าใจถูกไหมฮะเดี๋ยวถ้าผิดต้องผิดยังไงเดี๋ยวรบกวนพอประสิทธิ์ช่วยเสริมแล้วกันถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าคานาเทคเรา88คานาเทคเราเนี่ย เสร็จสรรพเรียบร้อยมาแล้วเราทำเสร็จในประเทศเรียบร้อยหมดเนี่ยถ้ากับว่าเราจะมีตลาดที่ต่างประเทศอย่างอเมริกาหรือยุโรปด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับตอนนี้หลายประเทศในยุโรปก็ติดต่อเข้ามานะฮะทางอิตาลีก็ติดต่อเข้ามาแล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็นdistributor
อืม อืม
ของเราให้
อืม
กับสินค้าที่เป็นปลายน้ำของเราในตลาดยุโรปทั้งหมดนะครับแต่ในส่วนของตลาดอเมริกาเนี่ยเราไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะอย่างที่ผมเรียนไปก็คือ
อืม
พันธมิตรของเราที่ทำธุรกิจนี้อยู่แล้วที่อเมริกาเนี่ยเขาเข้ามาเป็น joint venture กับเราในการที่จะขยายในเฟส2เพราะฉะนั้นช่องทางการจำหน่ายในทางอเมริกาเนี่ยเราก็จะใช้ช่องทางจำหน่ายเดิมของเขานะครับเพียงแต่ว่าสินค้าแทนที่มันจะผลิตที่อเมริกามันจะเป็นสินค้าที่ผลิตที่ในประเทศไทย
อืม อืม อ่า อืม
นะฮะติดแบรนด์ของเราเองหรืออาจจะเป็น
อืม
white label แบรนด์ที่ต่างประเทศเนี่ยต้องการให้เราผลิตในแบรนด์ของเขาเนี่ยแล้วก็เปิดตลาดในอเมริกากับทางยุโรปนะครับ
อืม อืมถ้าว่าตลาดเราก็จะใหญ่มากอะนะฮะอันนั้นก็อยู่ที่ว่าไทม์ไลน์มันครับ
ก็ยัง ครับอย่างที่ผมเรียนไปนะครับตลาดในประเทศมันก็คือส่วนหนึ่งแต่จริงๆไอ้ตัวสารสกัด CBD จากกัญชงเนี่ย มันเอาไปผสมในผลิตภัณฑ์ทุกตัวได้เพราะฉะนั้นตลาดเนี่ยอยากจะให้มองว่ามันไม่ใช่แค่ตลาดในประเทศไทยนะครับมันเป็นตลาดโลกนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ในเมื่อเรามีโอกาสที่ประเทศไทยมีโอกาสที่ทำอุตสาหกรรมตัวเนี้ยของประเทศอื่นในเอเชียเนี่ยนะครับมันก็ควรจะเป็นฐานการผลิต ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้แต่อย่างที่เรียนนะครับเราก็ต้องมีมาตรฐานในการทำสินค้านะครับเพราะว่า
อืม อืม
ทางผู้ซื้อเขาก็ต้องมีมาตรฐานของเขา
อืม
แล้วก็อย่างที่เรียนไปก็คือเราก็คงต้อง comply กับมาตรฐานของเขาในการที่จะขายสินค้าของเรานะครับ
อืมถ้าว่าอย่างนี้เราก็พอจะเห็นภาพนะครับท่านผู้ชมในตัวของ 88 Canatech ว่า ไม่ได้แค่มาเริ่มนะครับไม่ได้แค่ต้องบอกว่าไม่ได้เริ่มหัดคานวันนี้กำลังจะวิ่งแล้วครับกำลังจะวิ่งแล้วนะครับเตรียมพร้อมหมดแล้วฮะอันนี้ถามต่อเลยครับคุณพรประสิทธิ์ครับแล้ว มีต้องบอกว่าตอนนี้กระแสกัญชงหรือกัญชาก็ดีนะเฉพาะกัญชงที่อย.อนุญาตให้มาทำในเชิงพาณิชย์แล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยมีบริษัทจดทะเบียนมากมายหลายบริษัทเลยฮะไปจับมือกันนู่นนี่นั่นทำ อย่างของ 88 Canatech เนี่ยมีบริษัทไหนหรือบมจ.ไหนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยกันบ้างไหมครับ
คือผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับคือว่า อุตสาหกรรมกัญชงกัญชากัญชงเพื่อการพาณิชย์เนี่ย ผมก็ย้ำมาตลอดเลยนะครับมันเป็นพืชเศรษฐกิจซึ่งกลับขึ้นมาเป็นพืชเศรษฐกิจได้เพราะว่ากฎหมายอนุญาตนะครับ
อืม
แล้วก็เรานี่ไม่เคยทำอุตสาหกรรมตัวนี้มาก่อนเลยในตลอดระยะเวลา 5-60 ปีที่ผ่านมานะครับเราค่อนข้างจะขาดแคลนทั้งในเรื่องของเมล็ดพันธุ์
อืม
ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีการปลูกการสกัดอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่ากระแส CBD ของกัญชงเนี่ยมันไม่ใช่กระแสนะครับอย่าไปเรียกมันว่ากระแส
อืม ครับผม
คือกระแสมันวูบมาแล้วก็วูบไปนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นของจริงมันเป็น
อืม
product จริงมันจะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับอยู่กับตลาดโลกไปอีกนานไม่ใช่อยู่แค่1
อืม
ปี 2 ปีมันจะอยู่กันอีกนานครับ
อืม
เหมือนกับไอ้ fish oil เหมือนกับคอลลาเจนที่มันเข้ามาในตลาดเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วมันก็ยังอยู่กันมาตลอดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะทำอุตสาหกรรมตัวนี้มันควรจะต้องทำอุตสาหกรรมให้ครบวงจร อย่างที่เราทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเพราะว่าถ้าคุณจะมาทำต้นน้ำแล้วคุณจะไปหวังพึ่งจมูกคนอื่นหายใจตรงกลางน้ำถาเขาไม่ให้คุณออกซิเจนมาคุณก็ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นของเราเนี่ย
อืม อื้ม ครับ
ผมคิดว่า 88 คานาเทคมันมีจุดเด่นตรงที่ว่าเราทำอุตสาหกรรมตัวนี้ครบวงจรของเราเองเราไม่ได้ยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับ
อืมอืม อืม
แล้วก็จุดประสงค์แรกก็คือ อุตสาหกรรมตัวนี้มันจะเริ่มไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีเมล็ดพันธุ์นะครับคือถ้าไม่มีหนึ่งมันจะไปถึง10ไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ก็ผมก็มีข่าวอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแจ้งก็คือตอนนี้เนี่ยทาง 88 เนี่ย เราได้รับการแต่งตั้งนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็นำเข้าเมล็ดพันธุ์กัญชงจากบริษัท
อืม อืม
Phylos Bioscience ของอเมริกานะครับ
อืม
ซึ่ง Phylos Bioscience เนี่ยจะเป็น1 ใน 5ของผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์กัญชง ของอเมริกาที่ส่งออกจำหน่ายทั่วโลกอยู่นะครับเราก็มองว่าอันนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากว่าเรานำเข้ามาใช้เองส่วนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วเราก็มีโอกาสที่จะทำเรื่องเมล็ดพันธุ์
อืม
นำเข้าแล้วก็จำหน่ายให้เกษตรกรด้วย
อืม
เมื่อกี้คำถามย้อนกลับไปตรงที่ว่า ก็มีคนเข้ามาคุยพอสมควรมากนะครับผมเรียนตามตรงว่าทั้งคนที่อยู่นอกตลาด
อืม อืม
หลักทรัพย์แล้วก็คนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อืม
ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่เห็นมีเข้ามาคุยเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะศึกษาบริษัทเรามาแล้วนะฮะ
อืม
เขาถึงเข้ามาคุยกับเราก็มีอยู่อย่างเช่นไม่ได้อยู่ในวงการนะครับคือ
ครับ
อย่างพวกที่ทำ hospitality retail หรือว่าโรงแรมเนี่ยก็เข้ามาคุยกับเราเพราะว่าเขาอยากจะ ขยาย retail ในเรื่องของ dispensary ของสินค้า CBD จากกัญชง
อืม อืม
บริษัทที่ทำเรื่องคอนดอมถุงยางอนามัยก็เข้ามาคุย
อืม
บริษัทที่ทำเรื่อง อะไรอะ มอเตอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ปั๊มซึ่งมันคนอยู่กันคนละแนว
อืมอืมอืม อ่าอ่า
กับอุตสาหกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยก็เข้ามาคุยกับเราผมก็เลยไม่ทราบว่ามุมมองของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามองอุตสาหกรรมตรงนี้เป็นยังไงแต่อย่างที่เรียนไปนะฮะมันไม่ใช่กระแสนะครับถ้าศึกษาดีๆเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะไปถึงระยะยาวนะครับ
อืม อืม อืมทีนี้ครับที่พอดีเห็นคุณพรประสิทธิ์พูดถึง แต่ละรายที่พรประสิทธิ์พอจะบอกมาว่าทำธุรกิจอะไรเนี่ยอย่าง โรงแรมเนี่ยอาจจะพอเข้าใจได้นะครับถุงยางเนี่ยอาจจะพอเข้าใจได้แต่ไอ้มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมาทำอะไรกับเราครับเขามาร่วมทุนหรือยังไงครับ มีการพูดคุยกันหรือยังถึงไหน
ทุกคนอยากจะเข้ามาร่วมทุนนะครับก็มีการเจรจาเบื้องต้นกันไปแล้วนะฮะคือผมคิดว่าอย่างนี้ครับคือผมว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปยึดถืออะไรกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่
อืม อืม <laughs> ใช่
คนทำมอเตอร์ไฟฟ้าก็อาจจะไปขาย
อืม
ผลิตภัณฑ์ CBD ได้นะครับเพราะว่าเป็นการ diversify ธุรกิจนะฮะ
อืม อืม
มันไม่จำเป็นต้องไปยึดติดอยู่กับไอ้ core business ของตัวเองนะครับ
อืมอ๋อแต่ว่ามีการพูดคุยกันแล้วถึงขั้นไหนครับอันนี้ถามนิดหนึ่ง <laughs> ถึงขั้นไหนแล้วครับมีการถึงไหนแล้ว
ถึงขั้นเขาเรียกว่าอะไรอะฮะ ก็มีการทำ MOU มีการทำ due diligence ไปบางส่วนแล้วนะครับ
อืม พอจะเอ่ย
ครับ
นิดได้ไหมครับว่าทำอะไรฮะบริษัทอะไรมาอาจจะบอกชื่อบริษัทได้ไหมฮะหรือว่าธุรกิจก็ได้ฮะถ้าบอกถ้าไม่สะดวกบอกชื่อบริษัทก็
ก็อย่างที่เรียนไปนะครับก็ รายที่เข้ามาขอทำ due diligence แล้วก็เริ่มทำไปแล้วนะครับ
อืม
ก็เป็นบริษัทที่ทำอุตสาหกรรมเรื่องมอเตอร์ปั๊มน้ำนี่แหละครับนะฮะผมคิดว่าเขาก็อยากจะ
อืม
diversify ตัวเขาเองนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนไปคือถ้าสมมุติว่าไอ้อุตสาหกรรม
อืม
สารสกัด CBD กับกัญชงเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่มูลค่า สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
unit มันอาจจะดูไม่เยอะ
อืม
นะฮะตลาดมันอาจจะดูไม่ใหญ่แต่มูลค่าของมันเนี่ยสูงมากกว่า unit นะครับเป็นตัวนั้นครับ
อืม อืมถ้าก็ว่าตอนนี้ก็มีการเซ็น MOU กันแล้วก็มีความคืบหน้ากันแล้วว่างั้นเถอะนะแล้วอย่างนี้
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็คือจับมือกันยังไงแล้วก็พัฒนารูปแบบ ยังไงครับอันนี้ผม พอจะรายละเอียดลงไปได้ไหมฮะ
คือค งเป็นการร่วมทุนนะครับคือถ้าสมมุติว่าเราสรุปกันได้เนี่ย
ครับ อืม
ทางผู้ที่สนใจเนี่ยก็คงจะเข้ามาเป็น เป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น
อืม
ของบริษัท 88 คานาเทคนะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะเพิ่มทุนนะฮะเขาก็อาจจะเป็นผู้ถือหุ้นในส่วนของการเพิ่มทุนขึ้นมาใหม่นะครับแต่อย่างที่ผมเรียนนะฮะเราก็ไม่ได้มองว่า
อืมอืม อืม
เราอยากจะได้ทุกๆคนเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าเป็นผู้ร่วมทุนกับเรานะครับผมเรียนตามตรงเลยว่าถ้าเราจะเลือกใครเนี่ยหรือว่าเขาจะมาแต่งงานกับเราเนี่ย
อืม อืม
เราก็อยากจะมองกับคนที่เขาสามารถที่จะ contribute
อืม
effort หมายถึงว่าต้องมาช่วยกันทำงาน
อืม
คือไม่ใช่ว่าเอาเงินเข้ามาลงทุนอย่างเดียวเพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับเรื่องเงินลงทุนเนี่ยผมคิดว่าเราอยากจะได้คนที่เป็นมืออาชีพนะฮะแล้วก็มี contribute ว่าเขาสามารถที่จะทำยังไงให้บริษัทมันโตได้เพราะว่าถึงในสเกลหนึ่งเนี่ยตอนนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันก็ออกลักษณะกึ่ง
อืม อ่าครับอืม อืม อืม
semi professional นะครับ
ครับ
เราก็อยากจะให้คนที่มันมืออาชีพจริงๆเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
contribute ให้บริษัทโตได้เนี่ย
อืม
เข้ามาเป็น strategic partner หรือว่าเป็นผู้ถือหุ้นของเรามากกว่าครับ
อืมก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าบริษัทมหาชนแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงแข็งแกร่งความเป็นมืออาชีพเป็น professional เนี่ยน่าจะใช่แล้วล่ะฮะอย่างไรก็ตามคง
อันนั้นคือสิ่งที่เรามองหามากกว่าครับ
ต้องครับ อันนี้เราคงต้องติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวคงจะมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันอีกนะครับสำหรับ ตัวของ 88 คณาเทคตรงนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับอยากให้คุณพรประสิทธิ์ช่วยตอกย้ำถึงความเป็น 88 คณาเทคนิดนึงครับ ให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับที่วันนี้ก็ต้องบอกว่าก็คงอยากรู้นะครับแต่ก็คงบอกได้แค่นี้นะครับก็อยากให้คุณพรประสิทธิ์ช่วยย้ำถึงความเป็น 88 คณาเทคเรานิดนึงครับ
ก็ถ้าผมเรียนตามตรงอีกผลหนึ่งนะฮะจุดเด่นจริงๆของบริษัทธนาเกษตรเนี่ยคือเราทำอุตสาหกรรมกัญชงเพื่อการพาณิชย์และอุตสาหกรรมครบวงจรด้วยตัวเราเองอันนั้นคือจุดเด่นของเรานะครับอย่างที่ผมเรียนคือ
อืม ครับ
เมล็ดพันธุ์เรานำเข้ามาเองเราไม่พึ่งใครทั้งสิ้นนะครับ
อืม
พื้นที่เพาะปลูกเราปลูกของเราเองเราไม่พึ่งใครทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปทำ
อืม
contract farming อะไรกับใครเพื่อที่จะให้มันเป็นเรื่องปวดหัวนะครับ
อืม
เรามีโรงสกัดของเราเอง นั่นคือจุดประสงค์หลักนะครับเราไม่อยากจะไปยืมจมูกคนอื่นหายใจนะครับ
อืม อืม
สุดท้ายก็คือเวลาเราทำสินค้าสำเร็จรูปออกมาแล้วเนี่ยเรามีช่องทางจำหน่ายด้วยพันธมิตรของเรา
อืม
ในต่างประเทศซึ่งมีประสบการณ์และก็องค์ความรู้ทำธุรกิจตัวนี้มาแล้วเนี่ยถ้าถามผมอีกทีก็คือจุดของเราก็คือ
อืม
เราไม่เหมือนคนอื่นนะครับคนอื่นอาจจะทำต้นน้ำ
อืม
คนอื่นอาจจะทำกลางน้ำคนอื่นจะทำปลายน้ำแต่ของเราเนี่ยเราทำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำด้วยตัวเราเองแล้วก็ผมอยากจะเรียนอีกตัวหนึ่งก็คือ
อืม อืม อืม
อย่าไปคิดว่าไอ้กระแส
อืม
ไอ้คำว่า CBD จะเป็นกระแสนะครับมันเป็นของจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าวูบไปวูบมาเขาต้องการนู่นนี่นั่นผมคิดว่าถ้าศึกษาอุตสาหกรรมตัวนี้ให้ชัดเจนเนี่ย
กระแสอืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องจริงและมันเป็นของจริงไม่ใช่กระแสนะครับ
อืม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณวันนี้ต้องขอบคุณพรประสิทธิ์อย่างสูงเลยนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณพรประสิทธิ์อีกนะครับ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับนั่นก็คือคุณพรประสิทธิ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท 88 แคนาเทคจำกัดนะครับก็วันนี้ถึงบอกว่า ทำครบวงจรนะครับวันนี้เราอยากให้รู้จักก่อนนะครับส่วนที่ต้องเชื่อว่าท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนท่านผู้ชมที่อยู่รายการกันอยู่ในขณะนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าก็ อยากจะรู้นะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าที่เปิดเผยมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าก็น่าจะเดากันไม่ยากนะฮะน่าจะเดากันไม่ยากนะครับว่าบริษัทไหนนะครับบจ.ไหนที่เข้าไป วันนี้ต้องบอกว่าเซ็น MOU กันแล้วนะครับเข้าไปทำ due diligence แล้วด้วยนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้จับมือกันนะครับเพื่อต่อยอดธุรกิจในเรื่องของธุรกิจกัญชงที่บอกว่าวันนี้คุณปรสิทธิ์บอกแล้วมันไม่ใช่กระแสครับแต่มันเป็นเรื่องจริงมันไม่ได้วูบมาวูบไปแต่มันจะอยู่กับเราจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะครับแล้วก็จุดแข็งที่ 88 คานาเทคมีนะครับตั้งแต่ เมล็ดพันธุ์เองปลูกเองมีสถานที่ปลูกเองมีโรงสกัดเองรวมถึงมีสินค้ามีช่องทางการจำหน่ายเองนะครับและที่สำคัญเขามีพันธมิตร ที่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดโลกด้วยนะครับเพราะนั้นตลาดไม่ได้เฉพาะในประเทศไทย ก็เพียงแค่รอความคืบหน้านะครับในเรื่องของใบอนุญาตนั่นแหละเพราะต้องบอกว่าบ้านเรายังใหม่นะครับ 50-60 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคย นะครับทำธุรกิจตัวนี้เลยวันนี้เพิ่งจะเปิดยังไม่ได้ปีนะครับความอาจจะมีความสับสนความอะไรอยู่นะครับอาจต้องมีการตรวจข้อมูลต่างๆเยอะนิดนึงนะครับก็เพื่อที่จะให้ธุรกิจมันสามารถเดินไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับในตัวของธุรกิจกัญชงนะครับที่บอกวันนี้ไม่ใช่กระแสนะครับส่วนจะเป็นบริษัทไหนนะครับที่เข้าไปร่วมทุนกับทาง 88 คานาเทคก็เดี๋ยวคงจะมีข่าวมานะครับถ้าเป็นบจ.ในตลาดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์นะครับก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีหลากหลายบริษัทนะครับแต่ที่ดูเหมือนจะคืบหน้าไปกว่าเพื่อนเนี่ยน่าจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับก็ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ปั๊มน้ำก็ลองไปดูนะครับก็ วันนี้ในเรื่องของการสัมภาษณ์นะครับก็ เรียบร้อยนะครับก็ฝากติดตามกันก็แล้วกันนะครับมีความคืบหน้าอัปเดตอย่างไรนะครับทางทีมงาน Stock Focus เราก็จะนำมา อัปเดตกันนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการคุยชัดๆวันนี้ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมชัดปันทิติเวชและทีมงาน Stock Focus ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเรากลับมาติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ